สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินข้าวที่ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ด แล้วก็มาเจอร้านนี้ insert กัน ข้าวหน้าเป็ด เก้าสิบเก้าบาท ชั้นเจ็ดเนี่ย เต้โภชนาเต้โภชนา อร่อยที่สุด <coughs> เต้โภชนา ข้าวหน้าเป็ดนะชั้นเจ็ดเซ็นทรัลเวิลด์อร่อยมาก จะมาดูขบวนแห่เจเจ มิสยูนิเวิร์สสองพันยี่สิบสามพอบอกขบวนแห่ไงนางสงกรานต์สี่แยกราชประสงค์ ป่านนี้ยังไม่มาเลยเขาบอกห้าโมงเย็นเมื่อกี้เห็นเขาประกาศ บอกกิจกรรมจะเริ่มห้าโมงเย็น แล้วก็ข้างล่าง ไม่มีทางเข้าเขาปิดหมดเลยคนเต็มหมด จะเดินไปหน้าเวทีไปไม่ได้เลย คนเยอะมากลงไปถึงถนนเลย แต่เขายังไม่ได้ปิดถนนนะ แต่ฝั่งตรงหน้าบิ๊กซีอ่ะ มีกลุ่มวัยรุ่นน่ะ เต้นกันอยู่ตรงนั้นหน้าบิ๊กซีเลย บิ๊กซีราชราชประสงค์นะสี่แยกราชประสงค์นะ เพราะชอบมากินตรงนี้ตรงนี้มัน ราคาไม่แพง แล้วก็มืออาชีพกว่าแล้วของกินเยอะกว่า เมื่อกี้ไปที่ชั้น ชั้นหนึ่งอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ ตรงร้านที่แบบจริงใจอ่ะ ตรงนั้นมันก็มีอาหารอยู่นะแต่มันมีนิดเดียวแต่มันแพงชิบหายเลย อยากซื้อน้ำลำไยเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาท แพงมาก คนจนมนุษย์มันเนอเงินเดือนกินไม่ได้นะ เนี่ยกินได้แต่น้ำ ในเซเว่นแหละ หิวน้ำก็ต้องเข้าเซเว่นไปซื้อเอาแหละ อืม มันร้อน เดี๋ยวจะพาพวกเราเถอะไข่ เชนิดก่อนเพราะว่าต้องการมาดูขบวนแห่เชนิด แล้วค่อยไปสีลม ก็สีลมมาเล่นน้ำกันจริงจังเลย สีลมจะเล่นน้ำได้สนุกกว่า เซ็นทรัลเวิลด์เอาแค่มาดูขบวนแห่เคเค เขาปิดทางเข้าหมดเขาไม่ให้คนเข้า เรามาหาอะไรกินก่อน เนี่ยร้านเต้ โภชนา ชั้นเจ็ด ข้าวหน้าเป็ดแล้วมีเกี๊ยวด้วย มีหมูกรอบมีหมูแดงมีเกี๊ยวหมูเป็ดเป็ด ร้านเขาทำน่ากินแล้วให้เยอะด้วย เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ด จานละเก้าสิบเก้าบาทแต่เขาให้เยอะ ไม่ได้ให้แต่ วิญญาณเป็ดอย่างเงี้ยอันนี้เขาให้เยอะคือกินจานเดียวอิ่มเลย ให้เยอะ คือจานเดียวอิ่มเลยอ่ะคุณผู้ชม อืม ให้เยอะมากเลย ให้เยอะมาก อืม มากินได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดเนี่ย ให้เยอะกินจานเดียวอิ่ม ไม่มีแบบว่าหลอกลวงผู้บริโภคแบบให้น้อยๆวิญญาณเป็ดนี้ไม่ให้ อืม อืม ชิ้นใหญ่มาก อืม สะใจคุณแม่เลย โอ้ย น้ำยำใหญ่เจ็ดสิบเก้าบาทกินยังไม่อร่อยเหมือนเราไปกิน ตามงานนะ เขาขายเจ้าหนึ่งสี่สิบยังอร่อยกว่านี้เลยน้ำลำไยเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทไม่อร่อยเจอเจออย่างกับน้ำก๊อก เดี๋ยวเราจะไปร้านนั้นพาพาแม่ไปร้านนั้นไปรีวิวหน้าร้านเขา เป็ดเมื่อกี้อ่ะ เอาเนี่ยถ่ายไปเลย คลิปนี้เลย อ๋อว่าพี่หวัดดีมากินที่นี่ถูกให้เยอะ อร่อยด้วย <laughs> ไม่ได้แต่งหน้าเลย ช่างแต่งหน้ามันกลับบ้านนอกหมดพี่ <laughs> จะมาถ่ายเชเช มิสยูนิเวิร์สมันจะมาขบวนห้าโมงอ่ะหิวข้าวรีบขึ้นมากินก่อน <laughs> มาไลฟ์สด จ้ะพี่ เจ้านี้คุณผู้ชม อ่าถ่ายใหม่ใช่ไหม จะมาไลฟ์สดนะเมื่อกี้กินอร่อยมากเดี๋ยวอันนี้ของพี่ใช่ไหมเฉพาะเฉพาะนี้นะ อ่า คุณผู้ชมค่ะนี่คือร้าน เป้โภชนานี่เห็นไหมคะเขามีหลายเมนูมีทั้งเป็ดสับมีบะหมี่รวมแดงกรอบไข่เนี่ยนะมีบะหมี่ต้มยำมีข้าวหน้าเป็ดเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำน่ากินมากเลย เป็ดตัวก็ขายไม่แพงนะ มีตัวเล็กตัวใหญ่บ้างห้าเก้าเก้าแล้วก็มีอ่ะหมูกรอบสับเป็นจานก็มีร้อยเก้าเก้ากับสองร้อยห้าสิบบาทนี่มาดูสิ อันนี้น่ากินมากเลย คุณผู้ชมดูสิเนี่ยอินเสิร์ตแต่ละอย่างที่ตะกล้อง เนี่ยคุณผู้ชม บะหมี่เป็ดข้าวหน้าหมูกรอบ นี่ผัดผัดกะเพราบ้าง ผัดพริกผัดพริกเกลือหมูกรอบแล้วก็มีไข่ เขาจะมีติดราคาเลยนะไม่เอาเปรียบผู้บริโภค นี่ถ้าเป็นรวมมิตรนี่ร้อยสี่สิบ อันนี้แปดห้านี่เป็นเกี๊ยวกุ้งมั้ง นี่หมูกรอบนี่ร้อยเก้าเก้า นี่นี่นี่คุณผู้ชม เนี่ย น่ากินมากเลยคุณผู้ชมดูสิอ่ะอันนี้ของจริงของปลอมพี่ ของจริงเลยนะ ปกติเขาซื้อเป็ดปลอมมาโชว์นี่เขาใจถึงก็โชว์ของจริงเลยนะ โชว์ของจริงเลยนี่ดูสิแล้วแล้วโครงเป็ดอะมีขายไหม
โครงเป็ดไม่มีค่ะ
เอาแล้ว สับแล้วโครงเป็ดพี่เอาไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ทำเป็นจับขายที่บ้าน
อ๋อ เออเออเออ ที่นี่เขาไม่ขายโครงเป็ดเนี่ยมาเลยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดร้านนี้เลยนี่ เป้โภชนานี่มีเป็ดเยอะๆนี่เป็ดของจริงนะและเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แต่กล้อง insert ตรงนี้ให้เขาดูหน่อย เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากให้เยอะด้วยคุ้มเลยอ่ะคือกินจานเดียวอิ่มไม่ได้ให้วิญญาณเป็ดนะ คุณผู้ชมคือกินจานเดียวอิ่มเลยเก้าสิบเก้าบาทเขาให้เป็ดตั้งเยอะมาเลยเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดอร่อยที่สุดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่สิบโมงนะ สิบโมงถึงสี่ทุ่มมาเลยสงกรานต์หากินอะไรไม่ได้มานี่กินจานเดียวอิ่มเลยไม่ต้องโดนหลอกไปกินแบบวิญญาณเป็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภคสุดยอดขอให้รวยรวยรวยนะ